ไปที่จังหวัดสระแก้วกันต่อค่ะ ตอนนี้นะคะสระแก้วเขามีการเตรียมผลักดันยุทธศาสตร์การพัฒนาจังหวัดสระแก้วค่ะ ในการขับเคลื่อนเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกนะคะ ในมุมมองของสถาบันการสร้างชาติ โดยคุณธีรชัยลิ้มประสิทธิศักดิ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว ได้เปิดการบรรยายพิเศษ ยุทธศาสตร์การพัฒนาจังหวัดสระแก้วในการขับเคลื่อนเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออก ในมุมมองสถาบันการสร้างชาติ โดยมีภาคราชการ ภาคธุรกิจ เกษตรกรนะคะ เกษตรกรรุ่นใหม่ ประชาชนทั่วไปที่สนใจก็มาร่วมฟังกัน ซึ่งสำนักงานเกษตรจังหวัดสระแก้วได้เชิญศาสตราจารย์ดร.เกรียงศักดิ์เจริญวงศ์ศักดิ์กงสุลใหญ่กิตติมศักดิ์สาธารณรัฐซิมบับเวประจำประเทศไทย นักวิชาการอาวุโสมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดสหรัฐอเมริกา ประธานสถาบันการสร้างชาติ มาร่วมบรรยายพิเศษในหัวข้อ ยุทธศาสตร์การพัฒนาจังหวัดสระแก้วในการขับเคลื่อนเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกในมุมมองสถาบันการสร้างชาติ เพื่อให้ผู้เข้ารับฟังบรรยายได้มีความพร้อม เตรียมนำศักยภาพ ความรู้และประสบการณ์ ไปปรับใช้ในธุรกิจ และเชื่อมโยงแผนพัฒนาจังหวัดสระแก้วให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นค่ะ